คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทำไมบางคนเงินเดือนพอๆกัน แต่เขากลับมีเงินเก็บ มีทอง มีอนาคต ในขณะที่คุณกลับต้องมานั่งคอยลุ้นทุกสิ้นเดือน ว่าบัตรจะรูดผ่านไหม เงินจะพอจ่ายไหม หรือต้องเลื่อนจ่ายบิลออกไปอีกสัปดาห์ ทั้งที่คุณไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้ซื้อของแพง ไม่ได้เที่ยวบ่อย แต่เงินมันก็ยังหายไปอยู่ดี แล้วคุณก็เริ่มโทษตัวเอง คิดว่าอาจเพราะใช้เงินไม่ดีพอ ไม่ขยันพอ ไม่วางแผนพอ หรือบางทีก็โทษโชค โทษดวง โทษระบบ แต่เดี๋ยว ผมอยากให้คุณหยุดคิดแบบนั้นก่อน แล้วมาฟังสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของการมองเงิน ต่างกันเพียงแค่ สาม อย่าง ก็อาจเปลี่ยนคุณ จากคนที่ไม่มีเงินเก็บเลย กลายเป็นคนที่มีเงินเก็บทุกเดือน โดยที่เงินเดือนเท่าเดิม ฟังให้ดีนะ หนึ่ง คนที่มีเงินเก็บ เขาไม่เริ่มต้นที่คำว่า เงินไม่พอ แต่เขาเริ่มจากคำว่า เงินไหลออกตรงไหน ฟังอีกทีนะ เงินไม่พอไม่ใช่ปัญหา เพราะไม่มีใครในโลกนี้รู้สึกว่าเงินพอ ไม่ว่าจะหาได้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าเงินไหลออกตรงไหน คุณก็จะไม่มีทางเก็บเงินได้เลย แม้แต่บาทเดียว คุณลองนั่งไล่ดูไหม ในหนึ่งเดือน เงินของคุณไหลออกจากกระเป๋าไปทางไหนบ้าง ไม่ใช่แค่ค่าเช่า ไม่ใช่แค่ค่าน้ำค่าไฟ แต่มันแอบไหลออกตอนคุณเหงา ตอนคุณเครียด ตอนคุณเลื่อนมือถือเล่นตอนดึก ตอนคุณเบื่อ ตอนคุณอยากได้อะไรเร็วๆ โดยไม่รอ นี่คือรูรั่วที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น เพราะพอพูดถึงคำว่า เก็บเงิน คนจะนึกถึงแต่การอด การห้ามใจ การตัดความสุข แต่คนที่เก็บเงินได้จริง เขาไม่ได้ตัดสิ่งที่รัก แต่เขาตัดพฤติกรรมที่ทำให้เงินไหลโดยไม่รู้ตัวออกไปก่อน ลองจดบันทึก เจ็ด วัน เขียนทุกครั้งที่คุณใช้เงิน แล้วเขียนเหตุผลลงไปด้วย คุณจะตกใจว่าเงินหายเพราะอารมณ์ไม่ใช่เพราะความจำเป็น สอง คนมีเงินเก็บ เขาไม่คิดว่าพอใช้ก่อนแล้วเหลือค่อยเก็บ แต่เขาเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ นี่คือกฎเหล็กที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาหลายคนให้กลายเป็นเศรษฐี ไม่ใช่เพราะเขามีรายได้เพิ่มขึ้น แต่เพราะเขาเปลี่ยนลำดับความสำคัญ คุณลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณได้เงินเดือนมา หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณเอาไปใช้ก่อน หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วค่อยพยายามเก็บที่เหลือ มันจะเหลือไหม แน่นอนว่าไม่เหลือ เพราะเราจะใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ตามใจ ใช้ตามความเคยชิน จนสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือ แต่ถ้าคุณหักเงินเก็บออกก่อนทันทีที่เงินเดือนเข้า เช่น หักไว้เลย หนึ่งพัน อีก หนึ่งหม หมื่นสี่พัน ก็ให้ตัวเองใช้ คุณจะเริ่มเรียนรู้วิธีใช้เงินให้พอ แบบไม่ต้องหักห้ามใจจนทรมาน แล้วคุณจะพบว่า หนึ่งพัน บาทนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่คุณยังไม่เคยลองเท่านั้นเอง สาม คนที่เก็บเงินได้ทุกเดือน เขาไม่มองว่าเก็บเงินไว้ก่อนเพื่อฉุกเฉิน แต่เขาเก็บเงินเพื่อซื้ออิสรภาพ ลองคิดตามนะ ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลย เกิดเจ็บป่วย ตกงาน หรือเจอเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ คุณจะรู้สึกยังไง ความกลัวจะครอบงำคุณทันที ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ความมั่นใจของคุณจะหายไป ความคิดสร้างสรรค์จะหายไป และคุณจะเริ่มเลือกงานจากความจำเป็น ไม่ใช่ความต้องการ แต่ถ้าคุณมีเงินเก็บ แม้เพียง สาม เดือนของค่าใช้จ่าย คุณจะไม่รีบ คุณจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ตรงกับคุณ คุณจะกล้ารอสิ่งที่ดีกว่า และที่สำคัญ คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เงินเก็บไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคืออิสรภาพ คือพลัง คืออาวุธลับที่ไม่มีใครเห็น แต่ทำให้คุณยืนได้มั่นคงกว่าใคร และนี่คือ สาม เรื่องที่คนมีเงินเก็บรู้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ หรือรู้แต่ไม่เคยลงมือทำจริง คุณไม่ต้องรอเงินเดือนเพิ่ม ไม่ต้องรอถูกหวย ไม่ต้องรอใครมาช่วย คุณแค่เปลี่ยนมุมมอง เริ่มเก็บเงินเล็กๆทุกเดือน เริ่มจากร้อย เริ่มจากห้าร้อย หรือพัน อะไรก็ได้ที่คุณทำได้ตอนนี้ เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือวินัยที่คุณสร้างขึ้นในทุกวัน และถ้าคุณเริ่มวันนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเองในวันนี้แน่นอน อย่ารอให้หมดแรงก่อนค่อยเริ่มเก็บ อย่ารอให้พังทั้งชีวิตก่อนค่อยคิดถึงอนาคต เริ่มเลยตอนนี้ไม่ต้องรอใคร เพราะไม่มีใครมาเก็บเงินให้คุณนอกจากคุณเอง ตอนหน้าผมจะพาคุณไปดูวิธีใช้เงินให้เหลือ โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องงก แต่ใช้ยังไงให้มีเก็บทุกเดือน แบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดมาก่อน อย่าลืมกลับมาฟังต่อ เพราะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณต้องเริ่มต้นให้ถูกวิธี แล้วพบกันตอนหน้า คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหม เพิ่งได้เงินเดือนเมื่อวาน วันนี้เงินหายไปครึ่งแล้ว บางครั้งยังไม่ได้ใช้ซื้อของใหญ่ ไม่ได้เดินห้าง ไม่ได้กินร้านแพง แค่แวะร้านสะดวกซื้อไม่กี่ครั้ง โอนให้เพื่อนบ้างนิดหน่อย กดเงินสดอีกหน่อย พอรู้ตัวอีกที เงินก็เหลือแค่พอประคองให้ถึงสิ้นเดือน แต่คุณก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย คุณไม่ได้อยากรวยล้นฟ้า แค่ขอมีเก็บบ้าง มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือ ไม่ยาก แต่คุณอาจกำลังใช้เงินแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ ไม่ใช่แบบคนที่มีเงินเหลือใช้ ฟังให้ดีนะ วิธีใช้เงินให้เหลือไม่ได้เริ่มจากคำว่างก แต่มันเริ่มจากคำว่าชัดเจน คนที่ใช้เงินเหลือทุกเดือนไม่ได้รวยกว่า แต่เขารู้ว่าแต่ละบาทในกระเป๋าเกิดมาเพื่ออะไร ต่างจากคนทั่วไปที่ใช้แบบเดา ใช้ตามอารมณ์ ใช้ตามใจ สุดท้ายก็ต้องมานั่งบ่นว่า ไม่รู้เงินหายไปไหน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนตรงนี้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับวิธีใช้เงินให้เหลือ โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมาน ไม่ต้องเลิกกินของที่ชอบ และไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ คุณแค่ต้องรู้ว่าเงินที่คุณมีมันต้องถูกวางแผนก่อนจะถูกใช้ เริ่มจากสูตรที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ฟังให้ดีนะ เจ็ดสิบ ใช้ ยี่สิบ เก็บ สิบ ลงทุน อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นสูตรฝรั่ง มันคือหลักคิดสากลที่มนุษย์ทุกคนใช้ได้ ไม่ว่าเงินเดือนจะมากหรือน้อย สมมติคุณได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้คุณกำหนดไว้ล่วงหน้าเลยว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท คือเงินที่ใช้ได้ทั้งหมด สามพัน บาทไว้เก็บเข้าบัญชี หนึ่งพันห้าร้อย บาทไว้ลงทุนหรือทำบุญ แค่คุณทำตามนี้เดือนเดียว คุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังการควบคุมเงิน เพราะคุณจะไม่ใช้เงินแบบไม่มีแผนอีกต่อไป ฟังถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่า แล้วถ้า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทไม่พอใช้ล่ะ จะให้ทำยังไง นี่แหละคือจุดเปลี่ยนของชีวิต คนส่วนใหญ่พยายามทำให้เงินพอใช้ แต่คนที่เก็บเงินได้ เขาทำให้ตัวเองใช้เงินพอ มันต่างกันคนละฝั่ง คนทั่วไปจะเอาความอยากเป็นตัวตั้ง คนที่มีเงินเก็บจะเอาความจำเป็นเป็นตัวกรอง คุณลองนึกภาพสิ ถ้าคุณต้องอยู่ในงบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท คุณจะเริ่มถามตัวเองก่อนซื้อว่า สิ่งนี้จำเป็นไหม มันแก้ปัญหาอะไรในชีวิต หรือมันแค่ปลอบใจตอนเหงา และแค่การถามแบบนี้จะเปลี่ยนคุณจากเหยื่อของอารมณ์ ให้กลายเป็นผู้ควบคุมเงินของตัวเอง แล้วถ้าคุณยังรู้สึกว่าความอยากมันเอาชนะไม่ได้ ผมมีเทคนิคหนึ่งที่ช่วยคนมาเป็นพันๆคนให้ใช้เงินได้ฉลาดขึ้นทันที นั่นคือพอใจใน เจ็ด วัน เมื่อไหร่ที่คุณอยากได้อะไร โดยเฉพาะของราคาเกิน ห้าร้อย บาท ให้คุณเขียนไว้ แล้วรอ เจ็ด วัน อย่าซื้อทันที อย่ากดสั่งตอนนั้น ให้รอ พอถึงวันที่ เจ็ด ถ้าคุณยังอยากได้ คุณค่อยซื้อ แต่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณเคยอยากได้ จะกลายเป็นของที่เฉยๆ ภายในไม่กี่วัน คุณจะเริ่มเห็นความจริงว่า คุณไม่ได้อยากได้ของนั้น แต่คุณแค่อยากปลดปล่อยอารมณ์ในวินาทีนั้นเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนผมจากคนที่ไม่มีเงินเก็บเลย กลายเป็นคนที่มีเงินเหลือใช้ โดยไม่ต้องรู้สึกอดอะไร คนส่วนใหญ่หมดเงิน เพราะรีบ รีบกดซื้อ รีบตัดสินใจ รีบเอาใจตัวเอง โดยไม่ทันได้คิดว่า การรีบใช้คือการรีบจนไปจากโอกาสในอนาคต เพราะทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายตามใจ คุณกำลังแลกอนาคตที่มั่นคง กับความสบายชั่วคราวที่อยู่แค่ไม่กี่นาที แล้วลองสังเกตดูดีๆ ทำไมคนรวยส่วนใหญ่ถึงซื้อของช้า ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน แต่เพราะเขาคิดเยอะก่อนซื้อ คิดให้คุ้ม คิดให้แน่ คิดให้มั่นใจว่า สิ่งนี้จำเป็นกับชีวิตจริง ๆ ตรงกันข้ามกับคนที่กำลังดิ้นรนทางการเงิน ที่มักจะซื้อเร็ว รูดไว และคิดทีหลัง ถ้ามีเวลาคิด การใช้เงินให้เหลือมันไม่ใช่การอด แต่มันคือการอยู่เหนือเงิน ไม่ใช่ให้เงินอยู่เหนือคุณ พอถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มรู้แล้วว่า เงินเดือนเท่าเดิม แต่ชีวิตทางการเงินสามารถเปลี่ยนได้ แค่คุณเริ่มใช้เงินแบบที่วางแผนก่อนใช้ ไม่ใช่อยากก่อนแล้วค่อยหาเงินมาจ่าย ให้คุณลองกลับไปดูเงินเดือนรอบหน้า แล้วแบ่งตามสูตรนี้เลย เจ็ดสิบ ใช้ ยี่สิบ เก็บ สิบ ลงทุน ไม่ต้องเป๊ะทุกบาท แต่ให้เริ่มมีกรอบชัดเจน เริ่มมีวินัย เริ่มมีการถามตัวเองก่อนใช้ และเริ่มรอก่อนซื้อ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าชีวิตมันเบาลง ความเครียดเรื่องเงินค่อยๆหาย และคุณจะเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ว่าคุณกำลังไปในทางที่ถูกต้อง อย่ารอให้ถึงวันสิ้นเดือนแล้วค่อยคิด อย่าให้บิลมาทักทายก่อนค่อยนึกถึงอนาคต วันนี้คุณเลือกได้ว่าจะใช้เงินแบบเดิมไปเรื่อยๆ หรือจะเริ่มใช้เงินอย่างมีสติตั้งแต่ตอนนี้ ตอนหน้าผมจะพาคุณไปเปิดโปงว่าทำไมบางคนเงินเดือนเท่าคุณ แต่ไม่มีหนี้แม้แต่บาทเดียว เขาทำยังไง ในโลกที่ทุกคนเต็มไปด้วยภาระ เขารอดมาได้ยังไง แล้วคุณจะเข้าใจว่าการไม่มีหนี้ไม่ใช่เพราะเขารวยกว่า แต่เพราะเขาฉลาดกว่าตอนใช้เงิน เจอกันตอนหน้า แล้วคุณจะไม่มองเงินเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าทำไมบางคนเงินเดือนเท่ากันทำงานตำแหน่งคล้ายกัน ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเดียวกัน แต่เขากลับไม่มีหนี้ ในขณะที่คุณกำลังผ่อนบัตร ผ่อนโทรศัพท์ ผ่อนรถ หรือบางคนถึงขั้นต้องจ่ายหนี้แทนครอบครัว จนไม่มีแม้แต่เงินเก็บ ทั้งที่เงินเดือนก็เข้าเท่าๆกัน แต่วิถีชีวิตมันต่างกันแบบฟ้ากับดิน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโชค ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพ่อแม่ให้ทุน แต่มันเกี่ยวกับวิธีคิดเวลาจะใช้เงิน ต่างกันแค่ตรงนั้น แต่อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต วันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟัง ว่าเขาเหล่านั้น เขาใช้ชีวิตยังไง คิดกับหนี้ยังไง และเขาทำยังไงให้อยู่ในโลกที่ทุกคนมีหนี้ แต่เขาเลือกไม่มี ก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนว่าหนี้ไม่ได้เลวร้ายทุกประเภทหนี้บางอย่างช่วยให้เราเติบโต เช่นหนี้เพื่อการลงทุนหนี้เพื่อการศึกษาหนี้บ้านที่คิดมาแล้วว่าผ่อนไหว แต่หนี้ที่ทำร้ายชีวิตเรามากที่สุด คือหนี้ที่เกิดจากอยากได้ของเร็วขึ้น ในขณะที่กำลังการเงินยังไม่พร้อม หนี้ที่เกิดจากความเร่งรีบ หนี้ที่เกิดจากการตามใจตัวเอง หนี้ที่เกิดจากการอยากมีเหมือนคนอื่น นี่แหละคือกับดักที่มองไม่เห็น แต่ทำลายอนาคตได้แบบเงียบๆ คนที่ไม่มีหนี้เขาไม่ได้ไม่มีสิ่งที่อยากได้ แต่เขารู้จักเลื่อนความอยากเพื่อแลกกับความอิสระในอนาคต เขาเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้ของเร็ว แต่คือการมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลว่าเดือนหน้าจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายยอดขั้นต่ำ ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดเวลาจะซื้ออะไร คุณจะไม่ถามแค่ว่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ แต่คุณจะถามว่าถ้าผ่อนไม่ไหวจะส่งผลกับชีวิตยังไง ถ้ามีเหตุฉุกเฉินจะยังรับไหวไหม คนที่ไม่มีหนี้ไม่ใช่เพราะไม่อยากได้ แต่เพราะเขารอเป็น เขารู้ว่าถ้าเก็บเงินไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเขาจะซื้อของได้แบบไม่ต้องผ่อน และเขาจะได้สิ่งนั้นโดยไม่ต้องมีภาระติดตามมาด้วย คุณรู้ไหมว่าหนี้ที่คนส่วนใหญ่มีไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะไม่ยอมรอและไม่วางแผนล่วงหน้า ลองนึกถึงมือถือรุ่นใหม่ หลายคนรีบผ่อนทันทีที่เปิดตัว ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนพร้อมดอกเบี้ย ทั้งที่มือถือเก่ายังใช้ได้ดี พอผ่านไป หก เดือน มือถือรุ่นใหม่ก็ออกอีก แต่คุณยังติดผ่อนเครื่องเก่าไม่จบ นี่แหละวงจรของหนี้ที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่มันกัดกินอิสรภาพของคุณทุกวัน คนที่ไม่มีหนี้เขาไม่ใช่คนเฉยชา แต่เขาเลือกความสบายในระยะยาว มากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว เขาไม่ได้จนกว่าเขาจะเก็บเงินจนครบแล้วค่อยซื้อ ฟังถึงตรงนี้คุณอาจรู้สึกว่า แล้วถ้าตอนนี้เรามีหนี้อยู่แล้วล่ะ จะทำยังไงดี ผมอยากให้คุณเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง อย่าคิดว่านี่คือภาระที่น่ารำคาญ แต่ให้มองว่านี่คือบทเรียนที่ต้องเรียนให้จบ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่เรียนรู้จากมัน คุณจะสร้างหนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เปลี่ยนจากบัตรนี้ไปบัตรใหม่ เปลี่ยนจากของชิ้นนี้ไปของอีกชิ้น แต่ถ้าคุณหยุดหันกลับมาเรียนรู้ว่าหนี้นี้เกิดจากอะไร คุณจะเริ่มตัดวงจรนั้นได้ เริ่มจากการลิสต์หนี้ทั้งหมด เขียนออกมา อย่าหนี อย่าหลบ เงินต้นเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ จ่ายขั้นต่ำเดือนละเท่าไหร่ แล้วจัดลำดับ หนี้ไหนดอกสูงที่สุด ให้จ่ายเกินขั้นต่ำไปก่อน หนี้ไหนดอกน้อย ให้จ่ายขั้นต่ำไปก่อน แล้วค่อยๆเคลียร์ทีละรายการ ด้วยเงินที่คุณตั้งไว้ทุกเดือน คุณอาจไม่เห็นผลทันที แต่แค่เดือนแรกที่คุณไม่ก่อหนี้เพิ่ม ชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วระหว่างทางให้คุณจำไว้เสมอว่า ความรู้สึกตอนที่คุณจ่ายหนี้หมด มันจะเบา มันจะโล่ง มันจะเหมือนยกภูเขาออกจากใจ และถ้าคุณเคยสัมผัสความรู้สึกนั้นสักครั้ง คุณจะไม่มีวันอยากกลับไปอยู่ในหนี้อีกเลย ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ผมรู้มันไม่ได้ง่าย โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างชวนให้ซื้อ แอปเด้งโปร เพื่อนอวดของ โซเชียลชวนเปรียบเทียบ แต่คุณต้องเลือกว่าจะใช้ชีวิตตามกระแส หรือจะอยู่เหนือกระแสด้วยอิสรภาพของตัวเอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการผูกตัวเองไว้กับอดีต ของที่คุณซื้อไปแล้วเมื่อวาน แต่คุณยังต้องจ่ายไปอีก สิบสอง เดือน ในขณะที่คนไม่มีหนี้ เขาเลือกเบรกตัวเองแค่ชั่วคราว เพื่อไม่ต้องผูกพันอะไรกับอดีตอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องรวยถึงจะไม่มีหนี้ คุณแค่ต้องรู้ว่าอะไรควรซื้อ อะไรควรรอ และอะไรที่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร วันนี้เริ่มได้เลย ไม่ต้องรอปลดหนี้ทั้งหมดก่อน แค่เริ่มรู้จักเงินของตัวเอง รู้จักพฤติกรรมของตัวเอง และหยุดสร้างหนี้ใหม่ตั้งแต่วันนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าคุณเริ่มวันนี้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และถ้าคุณพร้อมจะเดินต่อไป ตอนหน้าผมจะพาคุณไปสำรวจนิสัยลึกๆ ที่แอบซ่อนอยู่ใต้การเงินของคุณ นิสัยบางอย่างที่ดูปกติ แต่จริงๆ แล้วกำลังพาคุณห่างจากความมั่นคง อย่าพลาดตอนหน้าเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูธรรมดา ไม่ได้มีพรสวรรค์ ไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวร่ำรวย แต่กลับสร้างฐานะตัวเองขึ้นมาได้ ในขณะที่อีกหลายคนตั้งใจทำงาน ขยันไม่แพ้ใคร แต่ชีวิตทางการเงินกลับไม่ไปไหนสักที คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่เงินเดือน ไม่ได้อยู่ที่งาน ไม่ได้อยู่ที่โชค แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน ซึ่งคุณอาจไม่เคยรู้ตัวเลยว่า นั่นแหละคือนิสัยการเงินที่กำลังค่อยๆ ดึงคุณให้ห่างจากคำว่ามั่นคง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาส่องกระจก แต่ไม่ใช่กระจกธรรมดา มันคือกระจกที่สะท้อนพฤติกรรมการใช้เงิน ที่คุณอาจเคยคิดว่าปกติ แต่ความจริงแล้วมันคือหลุมพรางทางการเงิน และหลุมพรางนี้ไม่ได้ขุดโดยคุณ แต่มันถูกสร้างขึ้นโดยระบบที่สอนคุณมาแบบผิดๆ สอนให้คุณคิดว่า เงินคือสิ่งที่ต้องใช้ให้หมด เงินเดือนคือรางวัลที่ต้องฉลอง ของเซลล์คือโอกาส บัตรเครดิตคือทางลัด ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือความฉลาด ทั้งหมดนี้ดูไม่ผิด แต่ถ้าคุณทำตามโดยไม่รู้ตัว โดยไม่ตั้งคำถาม วันหนึ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยทั้งที่ยังมีแรง แต่เหมือนไม่มีทางออก แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะระบบที่คุณอยู่มันไม่ได้สร้างมาให้คุณรวย แต่มันสร้างมาให้คุณวนอยู่กับการใช้ ให้คุณทำงานเพื่อเงิน แล้วเอาเงินไปแลกของ จากนั้นก็กลับมาทำงานต่อ วนไปแบบนี้ตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่ทฤษฎีอิ่มหมู แต่มันคือความจริงของคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองถูกฝังนิสัยบางอย่างไว้ตั้งแต่เด็ก ลองคิดดูนะ ตอนเด็กถ้าคุณได้เงินร้อย คุณเอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่คือรีบใช้ ซื้อของเล่น กินขนม หมดในวันเดียว มีใครเคยสอนคุณไหมว่า เงินบางส่วนควรถูกเก็บไว้ก่อน หรือลงทุนให้มันงอก ถ้าไม่มี แสดงว่าคุณถูกสอนให้ใช้เงิน ไม่ใช่ใช้เงินให้เป็น แล้วนิสัยเหล่านี้มันฝังตัวแน่นแค่ไหน มันอยู่ในทุกการตัดสินใจของคุณ มันอยู่เวลาคุณเดินผ่านร้านอาหาร อยู่ตอนที่เห็นของลดราคา อยู่ในมือคุณทุกครั้งที่กดโทรศัพท์เปิดแอปซื้อของ และที่แย่กว่านั้น คุณอาจจะไม่รู้เลยว่า คุณกำลังตัดสินใจแบบอัตโนมัติ เพราะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว นิสัยการใช้เงินมันเหมือนร่องน้ำไหลไปทางเดิมซ้ำๆจนเป็นทาง และถ้าคุณไม่ขุดร่องใหม่ มันก็จะพาคุณกลับไปที่เดิมตลอดชีวิต ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณกลัว ผมพูดเพื่อให้คุณเห็น เพราะเมื่อคุณเห็น คุณจะเริ่มเปลี่ยน คำถามสำคัญคือ แล้วนิสัยไหนบ้างที่ทำให้คุณจนโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง. นิสัยใช้ก่อนคิด เห็นอะไรก็ซื้อ ไม่ค่อยชั่งใจ ไม่เปรียบเทียบ แค่รู้สึกอยากได้ก็จบ สอง. นิสัยไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ใช้ไปวันๆ ไม่ได้คิดว่าอีก ห้า ปีจะมีเท่าไหร่ ไม่ได้วางแผนว่าจะมีเงินเก็บก้อนแรกเมื่อไหร่ อยู่แบบปล่อยไปเรื่อยๆ สาม. นิสัยกลัวตกกระแส เห็นคนอื่นมีก็อยากมี เห็นเพื่อนเที่ยวก็ต้องไป กลัวคนอื่นจะมองว่าเชย เลยใช้เงินเพื่อรักษาหน้าตามากกว่ารักษาอนาคต สี่. นิสัยเลื่อนการตัดสินใจ รู้ว่าเงินใกล้หมด แต่ยังไม่อยากเปิดแอปดูยอด รู้ว่าต้องจ่ายบิล แต่ผัดวันประกันพรุ่ง รู้ว่าควรเริ่มเก็บเงิน แต่บอกตัวเองว่าเดือนหน้าแล้วกัน ห้า นิสัยไม่กล้าปฏิเสธ เพื่อนชวนไป ชวนช็อปก็ไป ทั้งที่ลึกๆรู้ว่าควร save แต่ไม่กล้าพูดว่าขอผ่าน ทั้งหมดนี้ถ้าคุณมีสักหนึ่งข้อ คุณกำลังใช้ชีวิตบนพฤติกรรมซ้ำที่พาคุณห่างจากความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ข่าวดีคือ นิสัยแก้ได้ คุณไม่ได้ติดนิสัยนั้นตั้งแต่เกิด แต่มันเกิดจากซ้ำบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหยุดซ้ำ มันก็จะค่อยๆ หายไปเอง วิธีเริ่มต้นคือสังเกตตัวเอง ทุกครั้งที่คุณจะใช้เงิน ให้ถามว่า นี่คือการตัดสินใจจากใจหรือจากนิสัย พอคุณถามบ่อยขึ้น สมองคุณจะเริ่มตื่น และพอสมองตื่น คุณจะเริ่มมีทางเลือก คุณจะเริ่มรู้ว่า บางครั้งไม่ต้องซื้อตอนนี้ บางครั้งรอก่อนดีกว่า บางครั้งใช้ของเดิมก็ได้ แค่เปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆ แต่สะสมไปทุกวัน อีกไม่กี่เดือน คุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังเปลี่ยนจริง ๆ แล้วจากที่เคยหมดเงินทุกเดือน คุณจะเริ่มมีเงินเก็บ จากที่เคยติดหนี้ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจ จากที่เคยกลัวอนาคต คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นคงในใจ ก่อนมั่นคงในบัญชี นี่แหละคือความลับที่ไม่มีใครบอกคุณ เพราะไม่มีใครอยากให้คุณรู้ว่าระบบมันไม่ได้ออกแบบมาให้คุณรวย แต่มันออกแบบให้คุณวนซ้ำกับนิสัยที่ทำให้คุณจนแบบไม่รู้ตัว แต่วันนี้คุณรู้แล้ว และถ้าคุณกล้าเปลี่ยน คุณจะเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณหาเงินเก่ง แต่เงินไม่เคยอยู่กับคุณนาน คุณทำงานแทบตาย แต่ไม่มีอะไรงอกขึ้นมาเลย เงินเข้าแล้วก็ออก วนไปวนมา จนเหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เหนื่อยแต่ไม่ไปไหน ในที่สุดคุณก็เริ่มคิดว่า หรือชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ ต้องทำงานแลกเงิน ใช้เงินแลกของ หมดเงินแล้วก็ทำงานใหม่ แล้ววันหนึ่งคุณจะตื่นขึ้นมา อายุมากขึ้น แรงน้อยลง แต่รายจ่ายยังเท่าเดิม ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีอะไรที่งอก ไม่มีใครมาช่วย เพราะทุกอย่างคุณผลักออกไปไว้พรุ่งนี้ จนสุดท้ายไม่มีวันไหนที่ได้เริ่มจริง ๆ วันนี้ผมอยากบอกคุณว่า ยังไม่สาย ไม่ว่าวันนี้คุณจะเงินเดือนเท่าเดิม มีภาระเยอะ หรือไม่มีเงินเก็บเลย ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ คุณสามารถเปลี่ยนเงินเดือนประจำให้กลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ให้คุณทุกเดือน โดยไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องเป็นเซียน ไม่ต้องเริ่มต้นด้วยเงินก้อนใหญ่ คุณแค่ต้องเปลี่ยนวิธีมองเงิน จากเดิมที่เคยใช้เงินเพื่อความพอใจชั่วคราว เป็นใช้เงินเพื่อปลูกต้นไม้แห่งอนาคต เริ่มจากหลักคิดง่ายๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน เงินที่คุณใช้หมดไปคือสิ่งที่จบ แต่เงินที่คุณเก็บไว้คือเมล็ด และเงินที่คุณเอาไปต่อยอด คือรากที่เริ่มงอก คุณไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะ แต่คุณต้องเก็บอย่างมีเป้าหมาย ฟังให้ดีนะ ผมจะสอนวิธีเปลี่ยนเงินเก็บธรรมดา ให้กลายเป็นเงินงอก ด้วยวิธีที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และไม่ต้องมีความรู้ซับซ้อน หนึ่ง แบ่งเงินเก็บของคุณออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเรียกว่าก้อนกันตาย เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เช่น ค่ารักษา ค่าใช้จ่ายกระทันหัน หรือช่วงเวลาที่รายได้หายไปชั่วคราว เงินก้อนนี้ต้องวางไว้ในที่ที่ปลอดภัย เช่น บัญชีเงินฝากที่ถอนได้ง่าย หรือกองทุนตลาดเงินที่ความเสี่ยงต่ำ อย่าหวังดอกเบี้ย เพราะหน้าที่ของมันไม่ใช่โต แต่มันคือร่มกันฝนในวันที่คุณเปียกโดยไม่ทันตั้งตัว สอง ส่วนที่สองเรียกว่าก้อนต่อยอด เงินก้อนนี้แหละที่จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่ม โดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม แล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง สำหรับมือใหม่ ผมแนะนำสามทางเลือกที่เริ่มต้นง่าย ความเสี่ยงไม่สูง และมีโอกาสงอกจริง หนึ่ง กองทุนรวม คุณไม่ต้องเลือกหุ้นเอง มีผู้จัดการกองทุนคอยดูแล คุณแค่เลือกกองทุนที่เหมาะกับระดับความเสี่ยงของคุณ มือใหม่ก็เริ่มจากกองทุนรวมตราสารหนี้ หรือกองทุนผสมที่มีทั้งหุ้นและพันธบัตร สอง หุ้นปันผล เลือกหุ้นของบริษัทใหญ่ที่มั่นคง ที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ คุณอาจไม่ต้องหวังรวยเร็ว แต่ถ้าคุณสะสมเรื่อยๆ วันหนึ่ง คุณจะมีรายได้จากปันผล โดยที่คุณไม่ต้องขยับตัวแม้แต่ก้าวเดียว สาม สะสมทรัพย์เล็กๆ ที่คนมองข้าม เช่น เงินทำบุญที่เปลี่ยนเป็นการให้แบบมีสติ ซื้อของที่คุณใช้เป็นประจำในราคาส่ง หรือลงทุนกับตัวเอง เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคต ฟังถึงตรงนี้ คุณอาจจะคิดว่า เงินเก็บแค่นี้จะไปงอกอะไรได้ แต่นี่แหละคือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะเขาดูถูกเมล็ดเล็กๆ และลืมไปว่า ทุกต้นไม้ใหญ่ล้วนเคยเป็นเมล็ดเล็กๆ ทั้งนั้น คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณเก็บเดือนละพันในกองทุนที่โตเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี อีก สิบ ปี คุณจะมีเงินหลักแสน และถ้าเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน ตัวเลขนั้นจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นแบบคาดไม่ถึง นี่แหละคือพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันไม่ได้โตเร็วในปีแรก แต่มันจะพุ่งทะยานในปีที่ ห้า ปีที่ เจ็ด เพราะดอกที่เคยได้รับจะกลายเป็นเงินต้น แล้วออกดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้จริงๆ คุณจะรู้เลยว่า คนรวยเขาไม่ได้ทำงานหนักกว่า แต่เขาเริ่มให้เงินทำงานแทนเขาเร็วกว่าคุณ นี่ไม่ใช่ความลับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเชื่อ จนเวลามันสายเกินไป คำถามคือ วันนี้คุณยังมีเวลา คุณจะเริ่มไหม คุณไม่ต้องเก็บหมื่น ไม่ต้องลงทุนเป็นแสน แค่เริ่มเก็บ เริ่มแบ่ง เริ่มเปลี่ยนวิธีใช้เงิน จากการตอบสนองอารมณ์ เป็นการสร้างอนาคตให้ตัวเอง ผมไม่ได้มาชวนให้คุณงก ไม่ได้ชวนให้คุณกังวล ผมแค่อยากให้คุณตื่น แล้วมองเงินในกระเป๋าของคุณใหม่ ว่ามันคือเครื่องมือไม่ใช่ภาระ และมันพร้อมจะงอกถ้าคุณรู้จักวาง ตอนนี้คุณได้ฟังครบทั้ง ห้า ตอนแล้ว คุณได้รู้ว่าแค่เงินเดือนเท่าเดิม แต่ถ้าเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนนิสัย วางแผน และรู้จักใช้เงินต่อเงิน ชีวิตคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช่วันนี้แล้วเมื่อไหร่ เพราะอนาคตของคุณไม่ได้รอให้ใครมาวางให้ แต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจของคุณในตอนนี้ เลือกให้ดีนะ เพราะชีวิตที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากโชค แต่มาจากการวางแผนเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกเดือน แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เลื่อนการเริ่มออกไปอีกวัน